สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ 2 แล้วหลังจากที่เรนห่างหายไปนานมาจากการทำ YouTube นะครับวันนี้ก็กลับมาแล้ว อยากจะบอกว่าดีใจมากๆนะครับที่ทุกคนยังคอย support กันยังคอยคิดถึงนะครับอย่างคลิปวิดีโอล่าสุดที่เรนเพิ่งลงไปเนาะหลายคนก็บอกว่าคิดถึงมากในที่สุดก็กลับมาแล้วอะไรเงี้ยมันทำให้เรนแบบมีกำลังใจมากขึ้นใจฟูนะครับเฮ้ยยังมีใครหลายๆคนแบบรออยู่รอการอัปเดตต่างๆนั่นเอง วันนี้นะครับเรนก็เลยจะมารวบรวมเนาะซีรีส์วายที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็คือมิถุนายนเนี่ยให้กับทุกคนได้ฟังกันว่าเฮ้ยเดือนนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับมีเรื่องไหนที่มาใหม่รวมถึงเรื่องที่ออกอากาศต่อเนื่องจากเดือนที่ผ่านมาบอกเลยว่าอัดแน่นจริงๆครับจะมีกี่เรื่องเรื่องราวเป็นยังไงออกอากาศเมื่อไหร่เดี๋ยวเรนมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะเริ่มจากเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่อง VR คือเรารักกันโดยเรื่องนี้จะพูดถึงเรื่องราววุ่นๆของเหล่ามิตรสหายที่ต่อให้ชีวิตมหาลัยจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ยังมีเรื่องให้ปวดสมองทั้งวุ่นวายแถมวุ่นรักแต่ไม่ให้ได้หยุดพักผ่อน VR คือเราเป็นเพื่อนกันแต่เรากัดกันชอบกันจนมาจีบกันแล้วเราจะรักกันได้ยังไงติดตามความสัมพันธ์ของแก๊งเพื่อนพี่น้องในรั้วมหาลัยแห่งนี้ไปพร้อมกันโดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันพุธเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI ต่อด้วย Knock Knock Boy บ้านหนุ่มโสดโหมดพร้อม love เมื่อบ้าน Knock Knock พร้อมเปิดให้เช่าหนุ่มโสดทั้ง 4 จึงย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันด้วยเหตุผลบางอย่างพีคหนุ่มโปรแกรมเมอร์ที่เพิ่งชิ่งหนีปัญหาบางอย่างธันวาหนุ่มรุ่นพี่สุดเนียบสไตล์พ่อบ้านที่ฝันอยากจะเป็นนักรีวิวอาหารลาเต้หนุ่มสายตี๋สุดกวนและอัลมอนด์หนุ่มลูกคุณใสๆอ่อนต่อโลกจนเหมือนเป็นน้องเล็กประจำบ้านแถมยังโสดซิงไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องแซ่บๆแบบใครเขาอัลมอนด์จึงยื่นข้อเสนอว่าหากใครช่วยเขาสมหวังลงเอยกับคนที่ชอบได้ก็รับค่าเช่าฟรีไปเลย1 ปีเรื่องราวว้าวุ่นหัวใจของ4หนุ่ม4สไตล์ที่ต้องมาอยู่ร่วมกันในบ้านน็อกน็อกจะลงเอยอย่างไรและใครจะชิงค่าเช่าฟรีไปได้ต้องมาลุ้นกันโดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศวันพฤหัสเวลา 20 น.ทางแอปพลิเคชัน VTV The Rebound เกมนี้เพื่อนายเรื่องราวของริวและเซนอดีตเพื่อนรักที่ผูกพันด้วยกีฬาบาสเกตบอลมาตั้งแต่เด็กแต่ความใกล้ชิดนั้นทำให้ทั้งสองเริ่มพัฒนาความรู้สึกไปมากกว่าคำว่าเพื่อนแต่ติดที่ริวยังคงสับสนและลังเลในความรู้สึกของตัวเองจนกระทั่งเวลาผ่านไป เซนกลายมาเป็นกัปตันทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน โดยมีริวอดีตนักบาสสาย street เข้าร่วมทีม ทั้งสองจะสามารถพาฝันของทั้งคู่ให้ทะลุเป้าหมายคว้าชัยชนะได้หรือไม่ และขณะเดียวกันความรู้สึกที่มากกว่าเพื่อนจะนำพาทั้งสองไปสู่จุดใด ต้องร่วมลุ้นไปกับการทำคะแนนในสนาม และคะแนนในหัวใจไปพร้อมๆกัน โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน Viu เริ่มออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ 16 มิถุนายน My Stand In ตัวนายตัวแทน เรื่องราวของโจ หนุ่ม stand in ที่ตกหลุมรักหมิงตั้งแต่แรกพบและมีความรักที่สมหวัง แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เมื่อโจเสียชีวิตหลังจากได้ค้นพบความจริงบางอย่างทำให้วิญญาณของเขากลับเข้าสู่อีกร่างหนึ่ง หากแต่การได้มีชีวิตใหม่ครั้งนี้ทำให้โจต้องกลับมาพัวพันกับกลุ่มเดิมๆ และคนรักคนเดิมอย่างเลี่ยงไม่ได้ โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน iQIYI My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบ มีความเชื่อว่าถ้าเราเขียนชื่อคนที่เราแอบชอบลงไปในยางลบ ความรักของเราจะสมหวัง อะตอมจะเขียนชื่อมัดหมี่ลงในยางลบ แต่บนยางลบมัดหมี่ดันมีชื่อกองทัพอยู่แล้วอะดิ และกองทัพก็ดันเข้าใจว่านั่นคือยางลบของอะตอม ความสัมพันธ์วุ่นๆและความรักครั้งนี้จะเป็นยังไง ติดตามได้ใน My Mix Up เขียนรักด้วยยางลบ โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Viu เริ่มออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน วันดีวิทยา วันดีกู๊ดเดย์เพราะอาการอกหักและความเมาทำให้หมอวันดีจากคนที่เป็นคนดี วันนี้ขอดีแตก จนไปพลาดท่าเลยเถิดกับนักมวยยอยักษ์เผด็จศึก จากความสัมพันธ์แบบ one night stand ดันมีเหตุให้ต้องกลายมาเป็น friend with benefits จากที่ตกลงกันว่าจะเป็นแค่แฟนปลอมๆ ก็ดันติดใจคิดไปไกลทั้งคู่ แต่เพราะต่างฝ่ายต่างมีคนในใจ เลยไม่กล้ายอมรับหัวใจตัวเองสักที แล้วหมัดฮุกไหนจะใช้มัดใจทั้งคู่ไว้ได้ ต้องไปติดตามกัน โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Viu เพียงชลาลัย Sunset X White สลินชายหนุ่มผู้เริ่มต้นการฝึกงาน แต่กลับพบว่าซันหนุ่มที่เขาได้ร่วมรักในคืนนั้น แท้จริงแล้วเป็น CEO ของบริษัทเครื่องประดับที่เขาฝึกงานอยู่สลินจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร ต้องไปลุ้นกัน โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 23 นาฬิกาทางช่องวัน 31 และย้อนหลังบนแอปพลิเคชัน iQIYI เริ่มออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน แค่ที่แกง Only Boo หมูที่มีความฝันอยากเดบิวต์เป็นศิลปิน จึงไม่สนใจการเรียน เอาแต่ซ้อมเต้นทำให้แม่ย้ายเขาเข้ามาเรียนที่ต่างจังหวัด เขาจึงได้เจอกับแกง คนขายข้าวแกงในโรงเรียน ความใจดีของแกงทำให้หมูประทับใจจนเกิดเป็นความชอบ หมูจึงเดินหน้าจีบแกง มีการแต่งเพลงให้แกงจากที่รักเป็นที่แกง หมูจีบแกงไม่หยุดจนทำให้แกงใจอ่อน ในขณะเดียวกัน หมูก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปิน แต่การเป็นศิลปินกลับไม่ง่ายเช่นนั้นเพราะดันมีกฎห้ามศิลปินมีแฟน สุดท้ายเรื่องราวความรักของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไร ต้องไปลุ้นกัน โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และรับชมทางแอปพลิเคชัน YouTube GMMTV Official Oh My God Vampire แวมไพร์ไวน์แดง เรื่องราวของแก๊งแวมไพร์หนุ่มหัวกบฏที่หนีจากโลกแวมไพร์มายังโลกมนุษย์ เพื่อตามหาความรักที่แท้จริง ซึ่งทุกคนต่างก็พบเจอกับเรื่องราวต่างๆ รวมทั้งยังต้องเจอกับการตามล่าของผู้คุมกฎ โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 22:15 น.ทางช่อง Workpoint 23 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน VTV ปิดท้ายด้วยต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series โดยเรื่องนี้จะเล่าถึงเรื่องราวของนักเขียนนิยายรักยอดนิยม รูปหล่ออย่างต้องรัก ที่จำเป็นต้องออกเดินทางท่องเที่ยว ตามหาไอเดียและประสบการณ์ เพื่อนำไปเขียนปิดต้นฉบับนิยายรักของตัวเองที่ค้างคาอยู่ และแล้วโชคชะตาก็พาเขาได้มาพบกับหนุ่มใต้สุดหล่อ หน้าคมผิวเข้มกวนประสาทอย่างมหาสมุทรที่มาพร้อมอุบัติเหตุรักบนเตียงทำให้ต้องรักติดใจขั้นสุด และมหาสมุทรก็เป็นตัวแปรสำคัญในชีวิตที่ทำให้ต้องรักขาดไปไม่ได้ โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 22:30 น.ทางช่อง GMM 25 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI เริ่มออกอากาศตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน เป็นกันบ้างครับทุกคนทั้งหมด 10 เรื่องนะครับที่เลนาได้พูดถึงไป บอกเลยนะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีความปังมากๆกันคนละแบบนะครับบางเรื่องก็มีการสร้างมาจากนิยายวายเนาะคือนิยายวายก็คือดังอยู่แล้วนะครับอย่างวันดีวิทยาเรื่องนี้เนี่ยก็เคยรีวิวไปแล้วเวอร์ชั่นของซีรีส์นะครับบอกเลยว่าปังมากทุกคนโดยเฉพาะนักแสดงแต่รู้สึกว่านักแสดงอะเคมีของพวกเขามีความเข้ากันเนาะมีความดึงดูดนะครับดูแล้วก็แบบเฮ้ยมันฟินมันมีความใจฟูแล้วก็เนื้อเรื่องมันมีความน่าติดตามนะครับก็จะมีอีกหลายเรื่องเหมือนกันที่เรนอาจจะพูดไม่ครบเนาะคือแต่ละเรื่องก็จะมีความน่าสนใจกันคนละแบบ ถ้าเกิดพูดในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะไม่ครบจริงๆ แล้วก็แบบรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะมาก เดี๋ยวเรนหาเวลามาแบบรีวิวให้กับทุกคนได้ฟังกันในแต่ละเรื่องละกันเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้กัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เรนด้วยนะ และถ้าเกิดทุกคนแบบชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆ แล้วก็อยากจะ support กัน YouTube ก็มีกด Thanks นะครับทุกคนเป็นการแบบ donate นั่นเองครับ วันนี้เรนก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย